สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เราพาเคจิมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์รถไฟค่ะ สิ่งแรกที่จะเล่นนะคะก็คือที่กั้นรถไฟค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ ที่นี่เขาก็ทำเสมือนของจริงค่ะ ให้เด็กวิ่งข้ามไปข้ามมานะคะ เคจิก็วิ่งข้ามเป็นสิบรอบค่ะ จนแม่กับป๊าป๊าต้องไปหาที่นั่งรอนะคะ เพราะว่ารอไม่ไหวแล้วนะคะ ปวดขา ตอนนี้ก็มีการจัดแสดงโชว์นะคะ เอารถไฟแต่ละสายมาวิ่งโชว์เด็กๆค่ะ เด็กๆก็ดูตื่นตาตื่นใจกันมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมค่ะ เด็กๆก็จะเยอะ ส่วนเคจิก็ดูตาแทบไม่กระพริบเลยค่ะ ก็เป็นรถไฟของโปรดทั้งนั้นเลยนะคะ หลังจากดูโชว์เสร็จนะคะ ก็มาถ่ายรูปรถไฟค่ะ ถ่ายเก็บไปไว้ดูที่บ้านนะคะ นี่ชอบขบวนไหนก็ถ่ายเอาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนชั้นสองนะคะ ซึ่งข้างบนก็มีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงนี้เป็นที่นั่งของคนขับรถไฟนะคะ ก็ให้เด็กๆเล่นฟรีค่ะ จะโยกตรงไหนกดปุ่มไหนโยกเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นรถไฟที่จะต้องหยอดเหรียญหนึ่งร้อยเยนนะคะ ถึงจะวิ่งแบบนี้ เคจิก็ขึ้นตั้งแต่หนึ่งขวบนะคะ ห้าขวบก็ยังมาขึ้นวนอยู่เลยค่ะ แล้วก็มาขับรถหยอดเหรียญนะคะ หยอดคนละหนึ่งร้อยเยนนะคะ ป๊าป๊าขับเฟอร์รารี่ เคจิได้ขับโทมัสนะคะ นี่ขับวนกันไปค่ะ ต่อมาก็มาขึ้นรถไฟนะคะ หนึ่งร้อยเยนเหมือนเดิมนะคะ นั่งคนเดียวแบบ วี ไอ พี มากๆนะคะ ไม่มีใครนั่งเลย หลังจากลงรถไฟก็มาขึ้นรถไฟชินคันเซ็นสมัยก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ ให้เราชมนะคะ แล้วก็ลองนั่งดูได้ค่ะว่าสมัยก่อนเขานั่งกันยังไง เคจิก็ลองนั่งเพลินเลยนะคะ หลังจากเล่นกันเหน็ดเหนื่อยก็มาแวะดื่มน้ำก่อนค่ะ เคจิดื่มเสร็จก็จะไปแล้วนะคะ แม่ยังไม่ได้เปิดขวดเลยค่ะ แล้วก็มาเดินดูหัวรถจักรไอ้น้ำต่อค่ะ ตรงนี้มีหลายคันมากเลยนะคะ เคจิก็ขอขึ้นไปดูทุกคันเลยค่ะ แล้วก็ไม่ยอมขึ้นคนเดียวนะคะ ต้องให้แม่หรือป๊าป๊าขึ้นไปด้วยเพราะว่ากลัว แม่กับป๊าป๊าก็เกี่ยงกันสิคะ แคบก็แคบ ชันก็ชันนะคะ ป๊าป๊าก็สะดุดไปหนึ่งกลุ่มค่ะ ในที่สุดเคจิก็ยอมออกจากพิพิธภัณฑ์รถไฟแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่ร้านซูชิค่ะ ก็เป็นร้านโปรดของพวกเรานะคะ เคจิมาถึงก็สั่งแซลมอนเลยค่ะ สี่จานนะคะ ไม่ใส่วาซาบิ นี่จิ้มเองเลยนะคะ แล้วก็มาแบบนี้ค่ะ คือเชฟที่ร้านเขาก็ทำเป็นคำเล็กๆให้นะคะ ทั้งหมดได้ สิบแปด คำค่ะทุกคน เต็มลำเรือเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าเคจิจะทานหมดหรือเปล่า สงสัยเคจิจะหิวนะคะ ก็คือทานเร็วมาก จนเชฟบอกว่าช้าๆนะคะ แซลมอนไม่หนีไปไหน แม่กับป๊าป๊าก็คอยปรามค่ะ เพราะว่าแทบจะไม่เคี้ยวเลยนะคะ นี่ผ่านไปแป๊บเดียวหมดลำเรือแล้วค่ะทุกคน คำสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเคจิขอต่อค่ะ ต่อปลามากุโระอีกหนึ่งจานนะคะ และก็ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ต่อไอศครีมอีกหนึ่งลูกค่ะ เติมพลังเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่เอาท์เลทค่ะ เคจิก็จ้องแต่ร้านเลโก้นะคะ แม่ก็บ่ายเบี่ยงไปก่อน ก็เลยพามาเล่นเกมค่ะ ตรงนี้เขาก็ให้เล่นฟรีนะคะ ก็คือวาดรูปแล้วก็เขี่ยขึ้นไปก็จะไปขึ้นจอใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แม่เคจิก็ลองบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ พร้อมธงชาติไทย เขี่ยขึ้นไปนี่ก็หล่นลงมาแล้วนะคะ เจอร้านขายของเอเชียค่ะ ก็เลยแวะมาซื้อชาไข่มุกนะคะ ซื้อไปต้มเองค่ะทุกคน ร้านชาไข่มุกแถวบ้านปิดกิจการกันหมดแล้วนะคะ
อันนี้คือตู้ขายชานะคะ เหมือนตู้ขายบุหรี่เลย เป็นซองคล้ายๆบุหรี่แต่ว่าคือชานะคะ เขาเขียนว่าอันนี้คือชาโคเรทาบโกเดวานากุโอชาเดส
ในที่สุดเคจิก็ได้เข้ามาในร้านเลโก้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ซื้อนะคะ เราสัญญากันแล้ว เคจิก็ได้แต่มองนะคะ แล้วก็จับๆ แล้วก็ไปวางที่เดิมค่ะ มาต่อกันที่ร้านรองเท้านะคะ แม่เคจิชอบคู่นี้มาก ดูสวยใช่ไหมคะ ลองใส่แล้ว ไม่เข้ากับแม่เคจิค่ะ ก็เลยวางไว้ที่เดิมนะคะ ส่วนเคจิก็ได้รองเท้าคู่ใหม่ค่ะ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากแม่นะคะ นี่ได้แล้วกลับบ้านกันค่ะ